ไหนคะอีกวันเดียวเท่านั้นแล้วมัดหัวใจยัยซุปตาร์
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ขอบอกเลยนะว่า เป็นละครที่กดดันตัวเองมากๆเลย เพราะว่าแฟนคลับเยอะมาก แล้วคนดูคาดหวังกับละครเรื่องนี้มาก แบบตื่นเต้นกับการออกอากาศทำทำละครสนุกเหนื่อยออกอากาศเหนื่อยกว่าอีกค่ะเพราะทั้งลุ้นทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ
ลุ้น
อันนี้ต้องถามพระเอกนางเอกว่า
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมกับการจะออกอากาศวันแรกในวันที่หนึ่งนี้ คุณเจนนี่
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเจนน่ะไม่ได้อยู่หน้าจอมานานมาก หลังจากหายไปสี่ปี แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ละครเนี่ย on air ห้าวันติด
อืม
ก็คือต้องรักกันไปเลย หรือไม่ก็เกลียดไปเลย
ใช่
เบื่อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
รับ
แล้วพี่จ๊อบล่ะครับเล่นครั้งแรกเต็มตัวของละครช่องสาม
ใช่ก็ ใช่ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะอย่างที่ว่าก็เป็นละครเรื่องแรกของผมด้วย แล้วก็ได้มาเจอกับพี่ๆนักแสดงที่แบบมากประสบการณ์หลาย ๆ คนนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่พรุ่งนี้ก็เอ้ยมะรืนพรุ่งนี้
วันที่หนึ่งใช่ว่าวันที่หนึ่ง
นั่นแหละวันที่หนึ่งนั่นแหละครับผมวันที่หนึ่งนั่นแหละครับผมวันที่หนึ่งจะได้เจอกันแล้วครับผม
ตั้งใจว่าจะดูยังไงดูที่ไหนอารมณ์รวมตัวกันยังไงคะ
รวมตัวที่บ้านพี่ไก่ครับ
อืม
อ๋อ
ดูกันครับเป็นเป็นครั้งแรกคือ
ไปคุย
มันกดดันมากแล้วเราก็ตื่นเต้นกันมากเรามามาช่วยกันสงบความตื่นเต้นของพวกเราว่าส่งแรงใจ
ไม่เพราะเราก็เลยจะโดดน้ำตรงบ้านพี่ไก่ไปเลย
<laughs>
ก็จะกรี๊ดกร๊าดกันที่หน้าจอบ้านพี่ไก่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ละคนค่ะเปิดมาฉากหนึ่งจะได้เห็นอะไรของตัวเองบ้าง
แม่ตาย
<laughs> ใช่
ย้อนไปไหนแล้วล่ะ
ใน ในเรื่องคือแม่ตายจริงๆ
แป๊บแป๊บนึงนะคะ
จริง
ค่ะ
แม่ตาย
ๆจริง
ง่วงน่าจะ
นี่ก็เมื่อกี้ไฟอ่ะ
อ่า
อืมแต่เนี่ยหน้าชมพูแบบกลืนกระฉาก
จริงเหรอ
เออจริง
อ่านี่ไง
มาแล้วมาแล้วขออย่างนี้ ขอแสงนี้นะคะ อย่าเปลี่ยนนะคะ
เริ่มใหม่ไหมฮะเนี่ย
ไม่งั้นไม่จ่ายตังค์
ตอนแรกของแต่ละคนค่ะจะได้เห็นอะไรบ้าง
อ่ะ
คุณแม่เสียค่ะ
แม่
เอาเอาฉากอ่างอันนั้นสิฉากอ่างอันนั้นฉากวิ่งรอบห้อง
เมา
ๆอ๋อ
เมาเลยไหมวันแรก
เมาเลย
เออ
เป็น love scene ใช่ไหมครับ
เมาเลยแล้วก็ love scene เลย
ใช่ครับผมก็
เห็นว่าดุเดือดมากนะคะ
เดือดมากครับเหนื่อยมากด้วยครับผมเพราะว่าในเรื่องไม่ใช่ผมไปไล่พี่เจนนี่นะครับพี่
โอ้เขา
เจนนี่ไล่
เจนนี่ไล่ผมครับ
ค่ะ
หนีค่ะหนีไม่พ้นค่ะ
เราเป็นฝ่ายวิ่ง
ถ่ายกันถ่ายครึ่งวันกว่าเนาะ
ใช่ครึ่งวันใช่
ครึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
วันบ่ายจนถึงกลางคืนพักกินข้าวเรียกมาต่ออีก
ใช่
ใช่ค่ะจำได้เลยหัวเปียกหัวแฉะกันทั้งคู่เลย
ใช่ งานยาก
ค่ะของคุณ
โดนฉุดกระชากลากถูดึงตึงกันไม่รู้ใครดึงใคร ต้องรอดูว่าใครใครโดนดึงและใครดึงใคร และใครหนีใคร
ใช่
โอ้ยเจนนี่นะครับมีเอา พี่ตาไปไหน เอาเท้าขึ้นมากั้น
อ๋อ
คือเอาจริง
เขียนจากใจ
เกี่ยวด้วยเกี่ยวด้วย
ของคู่นี้ตอนเปิดมาตอนแรกจะได้เห็นอะไร
โอ้
ขายของเลย
เอาขาเกี่ยวไง
เยอะอยู่
อันนี้ก็เอาขาเกี่ยวแล้ว
ทางนี้จะเป็นทางนี้จะเป็นน้ำตาลทางเราเป็นพริก
นี่
ง่ายๆเลยครับ
ไม่แพ้เขาเหมือนกัน
ไม่แพ้
ก็คนละรสชาติครับ
ความมันจะเป็นความแบบจัดจ้านแบบไหนยังไงของคู่เราออกมาตอนแรก
โอ้ดุเดือดมากแล้วก็ยังไงอะจบ
ยกโต๊ะอะยกโต๊ะอะ
ยกโต๊ะเลย
ยก
กวาดโต๊ะ
ยกขึ้นโต๊ะอะเอางี้ดีกว่า
แล้วทางโซนนั้นนะคะ ตอนแรกมาจะเป็นยังไง
ก็เขาพริกน้ำตาลเราเป็นกะเพรา
มีทุกรสค่ะ
มันแบบเออแล้วก็อร่อยใช่
เราก็เป็นตัวเป็นตัวสีสันในเรื่องอะไรเงี้ย ก็เป็นความความร้ายแต่ร้ายตลกนะพี่พี่พี่กิ๊กเราว่าคนไม่เกลียดหรอก
ใช่ก็ขำๆค่ะมันจะออก comedy นิดนึงสำหรับตัวพี่กิ๊กแล้วก็เราก็จะอยู่กันตลอดพี่น้อง
เป็นคู่กัด
ก็จะตบตีกันเป็นเป็นแบบมุมพี่น้องอะไรเงี้ยนะมุมนี้ก็จะน่ารัก
คุณ เล่าดิว่าคุณเปลี่ยน character เลยอะ
ผมก็เปลี่ยน character ครับ ก็จากเป๊กเปรมนัทเป็นเจเจ ซึ่งเจเจ
มีท่าให้เล่า character ของตัวเองแบบเป็นเจเจ
ไม่รู้เหมือนกันคือฝึก
พูดไปด้วยแล้วเป็นเจเจไปด้วย
ฝึกมายังไง
คือตอนแรกก็ฝึกมาเนี่ยก็ฝึกฝึกกับภรรยาเนี่ยเขาสอนมาเพราะว่าช่างแต่งหน้าเขาเป็นเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำขนาดนี้ได้ไหมจนพอเล่นวันแรกพี่ไก่บอกว่าเยอะไปไหมเป๊ก <laughs> จนต้องแบบต้องลดลงแล้วก็บอกว่าพี่ไก่ก็บอกว่าให้ไหลไปตามบทเลยหลังจากนั้นมันก็ไหลมาได้เองครับมันก็ก็กลับไปไหลต่อที่บ้านด้วยเมียก็งงเหมือนกันนะ <laughs> แต่สนุกครับได้ลองรับบทบาทอะไรใหม่ๆบ้างสำหรับตัวเป๊กก็ อยากให้ติดตามอยากให้ลองติดตามดูแล้วก็ในกองทุกคนแบบสนุกมากอ่ะอยู่ด้วยกันแล้วไม่เบื่อไม่เครียดสักวันเลยรู้สึกว่าความสุขในกองจะทำให้ทุกคนได้รับรู้แน่นอนผ่านละครเรื่องนี้
เหมือนมาเพื่อนเนาะ
เตรียมรับกับแฟนคลับน้องกัฟยังไงคะเห็นว่าเข้าฉากกับน้องทีไรก็ระดมมือใส่น้องทุกครั้งเลย
ก็นี่ไงมางานวันนี้พี่ก็ได้ขอโทษขอโพยไปเรียบร้อยแล้วออกตัวนะว่าจริงๆแบบไม่ได้ตั้งใจใดๆค่ะแต่ว่าทุกอย่างทำไปตามบทบาทต้องสมบทบาทจริงๆแต่ว่าตัวจริงนั้นก็หลงรักน้องค่ะ
ตอนแรกตีน้องเลยไหมคะออกมาตอนแรก
ฉากแรกที่พี่เข้าอ่ะพี่ตบเขาเลยแต่ว่าถ้าในเรื่องเลยอ่ะคงคงไม่ใช่ค่ะแต่ก็จะหวินเวียงเพราะว่าในเรื่องอ่ะไม่เคยชอบเขาเลยจนมาตอนจบ
เอางี้ขอถามนิดนึงก่อนจะตบครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงและอาการยังไง
พี่ไก่หนูอยากจะบอกว่านี่มันเป็นคือเล่นละครมา ยี่สิบหก ปี อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะที่แบบ คือเข้าฉากเขาจำได้แล้วว่าต้องเดินลงบันไดตุ้งตุ้งตุ้งลงมาแล้วก็ต้อง แก้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเข้าไปตบแต่ว่าซีนนั้นคือแบบอยากเข้าไปกอดน้องอ่ะคือคือ
เหมือนคอนเซ็ปต์วันนี้ first date อะไรหรือเปล่า
อะไรไม่แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกกันจริงๆนะคะพี่ไก่คือรู้สึกเหมือนกับว่าน้องเขาน่ารักหนูตบไม่ลงอ่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบชู้สาวนะแต่รู้สึกแบบเอ็นดูน้องจังเลยน้องเขาน่ารักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมครับเจ๊อันนี้จริงไหมครับเจ๊
ก็คือว่าเขาจะต้องลงมาตบกลับใช่ไหมคะพอเขาตบไม่ลงเขาก็หันมาตบเจนนี่แทน เพราะว่าขอซ้อมกับเจนนี่ได้ไหม
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องเอ๊ะเรื่องเล่นค่ะหยอกหยอก
อ่ะน้องใหม่วายโยฝากตัวเลยค่ะตอนแรกจะได้เห็นความออร่า
วายโยมีถอดเสื้อเปล่าในเรื่องอ่ะ
นี่
เอ้ย
มีไหมคะมีไหมคะ
โดนลุกล้ำอธิปไตยด้วยค่ะ
เรามี love scene อะไรไหม
หน้าที่มือ สองสามสี่ของเรา
love scene หน่อยนึงครับ แต่ไม่ไม่ไม่หนักมากครับใช่
เออ
ตอนแรกเปิดตัวเรามาเป็นยังไง
ไม่หนัก น่าจะนั่งให้กัฟแต่งหน้า ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เออตอนแรกให้เห็นกัฟแต่งหน้า คนต้องอิจฉาคุณในตอนแรก
คงหวังว่าหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> ครับ
อ่างั้นฝากเลยค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมเพราะได้ดู
อ่า สองคนฝาก
ไป
เป็นตัวแทนเดี๋ยวให้พระเอก
ห้าวันติดต่อกันเลย
ได้ครับ
พระเอกนางเอกฝากทั้งคู่เลย
ได้ครับผม เอาผมหรือพี่เจนนี่ก่อน
ย้ำว่าห้าวันติดกันเป็นของขวัญให้คน
โอเค ผมก่อนนะครับผมก็ก็ขอฝากละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับพวกเรานะครับผมทีมงานและนักแสดงทุกคนนะครับเป็นของขวัญปีใหม่มอบให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับ
และเป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่ฉาย ห้า วันเต็มนะคะ เราไม่อยากให้พลาดจริงๆค่ะ เพราะว่าทุกวันเนี่ยเป็นวันที่มีไฮไลท์ทุกวัน สนุกทุกวันและน่าติดตามทุกวันค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับมัดหัวใจยัยซุปตาร์ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เตียอยู่หน้าได้
เหมือนแบบเวลาเหมือนเวลานั่งสนามหญ้าแล้วก็ต้องแบบดึงหญ้า